สวัสดีค่ะ วันนี้คิดจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งสถานะโพสต์ Facebook นะคะ ให้เป็นสาธารณะหรือว่า Public นะคะ การโพสต์ Facebook ให้เป็นสาธารณะหรือ Public มันจะได้เปรียบกว่าการแชร์แค่ใน ในวงเพื่อนใน Facebook นะคะ เพราะว่าถ้าแชร์ในวงเพื่อน Facebook เนี่ย เพื่อนเรามีเท่าไหร่ มี ห้าร้อย มีพัน มี สองพัน เนี่ย เวลาเราโพสต์อะไรไปเขากดถูกใจหรือเขากดแชร์เนี่ย ก็จะเห็นแค่ใน ห้าร้อย หรือว่าในพัน ใน สองพัน แค่นั้นนะคะ ถึงเขาแชร์ไปเนี่ย คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราเขาจะมองไม่เห็นโพสต์ของเรานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ตั้งค่าสถานะเป็น Public หรือว่าสาธารณะเนี่ย คนใน Facebook มีเท่าไหร่เนี่ย เวลาเขามาหาหรือว่ามาค้นหาดูเฟซเราเนี่ย เขาสามารถมองเห็นได้เลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเพื่อนก็ตามนะคะ วิธีสังเกตว่าใครตั้งค่าสถานะของแต่ละโพสต์เป็นรูปอะไรนะคะ เอ่อ เป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ เป็นแค่แชร์วงเพื่อนเฉยๆ ถ้าเป็นรูปสาธารณะเนี่ย นะคะ มันจะเป็นตัวรูปโลกนะคะ อ่า เหมือนอย่างนี้โพสต์ของน้องแนนนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็น เป็นรูปโลกนะคะ ของไม่ดีเราไม่ขาย อย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ย คนในเฟซสามารถเห็นได้หมดเลยนะคะ ใครก็ตามที่ใช้เฟซเนี่ย กดเข้ามาดูชุลีรัตน์ หรือว่าคนอื่นกดถูกใจน้องแนน หรือว่ากดแชร์โพสต์ของน้องแนนเนี่ย เขาก็สามารถมองเห็นได้นะคะ ส่วนใหญ่แม่ค้าออนไลน์จะตั้งสถานะเป็น Public หรือว่าสาธารณะหมดเลยนะคะ นอกจากว่าไปที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออะไรจริงๆ อย่างเงี้ย เขาถึงจะไม่ เอ่อ ให้มันเป็นสถานะเพื่อนนะคะ อ่ะ เหมือนอย่างอันนี้นะคะ ตัวอย่างของคนในเฟซเนี่ย อ่ะ เขาก็จะ โพสต์ถึง เอ่อ โพสต์ถึง เอ่อ เรื่องส่วนตัวนิดนึง ขำๆ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะตั้งสถานะเป็น เอ่อ แชร์แค่เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นแค่ในวงเพื่อนแค่นั้นนะคะ ทีนี้เวลาเราอยากจะตั้ง อยากจะพิมพ์โพสต์ขายของของเราให้เป็นสาธารณะ เราทำยังไงได้บ้างนะคะ วิธีแรกเลยก็คือว่าใน status เลยค่ะ เรา สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะ อ่ะ สมมติว่า จะพิมพ์แคปชั่น มีความขาย ทุกวันเลย ชื่นใจจัง นะคะ นะคะ ทีนี้ใต้ชื่อ ใต้ชื่อเฟซของเรานะคะ ใต้ชื่อ Kitty Kriss เนี่ย มันจะมีบอกสถานะอยู่ว่าตอนนี้ตรงเนี้ยนะคะ ปุ่มเนี้ย เป็นตัวบอกว่าสถานะของเราเนี่ยโชว์เป็นสาธารณะนะคะ บอกเลยว่าทุกคนสามารถมองเห็นได้ไม่ว่าจะมีบัญชีผู้ใช้ Facebook หรือเปล่านะคะ เวลาถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วเข้ามาดูลิงก์หรือเวลามีลิงก์ของเราหรือว่าใครแชร์ก็แล้วแต่ สามารถมองเห็น เอ่อ โพสต์ของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเลือกเป็นเพื่อนปุ๊บเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นแค่ในวงเพื่อนของเรานะคะ ลอง ลองสังเกตดูนะว่าของตัวเองที่โพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยเป็นรูปคนหรือว่าเป็นรูปรูปโลกนะคะ ให้เลือกเป็นสาธารณะหรือว่า Public นะคะ อ่ะ แล้วก็กลับไป แล้วก็โพสต์ได้เลยค่ะ ปั๊บ โพสต์ปุ๊บขึ้นมาก็จะเป็นรูปลูกโลกอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ตั้งไว้ระบบตั้งไว้ให้เป็นแชร์แค่ในวงเพื่อนแต่แรกเนี่ย เราต้องมาพิมพ์อย่างนี้แล้วก็มาเลือกอย่างนี้ทุกครั้งเลยที่เราโพสต์เนี่ยบางทีมันก็ลืม หรือบางทีมันก็เสียเวลาในการโพสต์นะคะ เรามีวิธีตั้งค่า ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ให้ให้มีความปลอดภัย หรือว่าเลือกระดับความปลอดภัยนะคะ เราสามารถให้โพสต์ทุกโพสต์เป็นสาธารณะในครั้งต่อไปได้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเลือกอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ อ่า เหมือนอย่างถ้าจาก Facebook ในมือถือเนี่ย ของคิดมันจะเป็นสี่ สี่ขีดสี่ขีดอยู่ เอ่อ สามขีดสินะ สามขีดอยู่มุมบนขวานะคะ กดเข้าไปตรงนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ กดปุ๊บเข้าไป พอมาหน้าข้อมูลส่วนตัวปุ๊บ เลื่อนมาหาตรง เอ่อ ตรงนี้ค่ะ ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะคะ กดเข้าไปนะคะ บรรทัดที่สามก็จะเห็นรูปกุญแจล็อก แล้วก็มีขีดสามขีดนะคะ กดเลือกความเป็นส่วนตัวค่ะ พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย จะเห็นเลยว่าจะมีข้อ ข้อที่ซักถามเยอะแยะเลยว่าเราอยากจะให้ความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยในแต่ละหัวข้อเนี่ยในเรื่องไหนบ้างนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในครั้งต่อไปของเราเนี่ย อันนี้คิดเลือกเป็นสาธารณะแล้วนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ยังเป็นเพื่อนอยู่ก็ให้เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ พอกดตรงเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ว่าเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ อ่า อันนี้เป็นสาธารณะเรียบร้อย กดกลับไปนะคะ ใครที่สามารถเห็นผู้คนหน้าและรายการที่คุณติดตามได้บ้าง อันนี้ก็เลือกเป็นสาธารณะเปิดเผยเลยนะคะ ว่าเราติดตาม follow ใครหรือว่ากดถูกใจใครนะคะ อันนี้เขาเห็นเราหมดเลยนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนบัญชีผู้ใช้ตั้งค่าความปลอดภัยตรงนี้ได้นะคะ พอเลือกตรงนี้เป็นสาธารณะแล้วนะคะ ครั้งต่อไปที่เราจะโพสต์เนี่ยนะคะใต้ชื่อเฟซเรา มันก็จะเป็นคำว่าเป็นสถานะสาธารณะให้เลยนะคะ เราก็พิมพ์โพสต์ปกติ ทุกๆโพสต์ของเราก็จะกลายเป็นสาธารณะนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ การตั้งสาธารณะมีความสำคัญมากนะคะ กับแม่ค้าออนไลน์ เพราะว่าโพสต์โพสต์เดียวแต่ว่าคนเห็นไม่เท่ากันเนี่ย โอกาสในการขายไม่เท่ากันนะคะ โอเคค่ะ ลองดูค่ะ สวัสดีค่ะ